เสียง คนหยุดอยู่ดูนางยักษ์ เห็นผิดพักมารดาน่าสงสัย เมื่อเห็นแม่และลูกนิมิตไว้ สงสัยใจอ่อนหวานกลางคงคา น้ำดังหนักหนา โจรกระโจมโครมครามตามเรามา จะเล่นท่าท่าไรจะได้รู้
นี่แม่นางนั้นน่ะ เป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำลอยกระโจมโคมคามตามเรามา จะเล่นท่าอะไรกับเรา
สมุดลูกแม่ สมุด นี่แม่เจ้าไงก็จำแม่ไม่ได้เหรอ เมื่ออยู่ในถ้ำแม่ไม่จำแรงแปลงรูป แต่ออกมาเดินอย่างนี้ แม่ก็จำแรงแปลงกาย จึงผิดไปกว่าเก่า เออแล้วนี่พ่อเจ้าไปไหนเสียสมุด อย่ามามัวหลงเล่นที่นี่นะลูก กลับไปถ้ำของแม่เถอะ จากแม่มาตั้งเจ็ดวัน แม่คิดถึงเจ้าเหลือเกินสมุทร มาให้แม่กอยเถอะกลอยใจของแม่ ลูกสมุทร
ไม่ ท่านไม่ใช่แม่ข้า หากเป็นแม่ข้าจริงแล้ว ก็โปรดกลับมาอยู่ในถ้ำในคูหา พระบิดาเป็นมนุษย์ตกตัวกลัวแม่อยู่ แม่ ลูกสัญญา ว่าลูกจะไปสุรัตนาแค่ปีเดียวแล้วลูกจะกลับมา
ร้ายแก่จริงลูกคนนี้ สมุทร ถ้าแม่รู้อย่างนี้แล้ว แม่จะตามเจ้ามาหาด้วยเรื่องอะไรกัน นี่แม่ไม่รู้ด้วยว่าโกรธแม่เรื่องอะไร แต่แม่ไม่โกรธลูกหรอกจ้ะ ลูกจะไปไหนแม่ก็ไม่ห้าม แม่จะตามไปส่งที่นะสมุทร บอกแม่มาเถอะ ว่าพาพ่อเจ้าไปไว้ที่ไหน
บอกไม่ได้จ้ะแม่
สมุทร บอกแม่มาเดี๋ยวนี้ว่าพาพ่อจะไปซ่อนไว้ที่ไหน
ลูกบอกไม่ได้จริงๆจ้ะ
เจ้าจะบอกแม่หรือไม่บอก
บอกไม่ได้อย่าบอก
สมุทร บอกแม่มาเดี๋ยวนี้ ว่าพาพ่อจะไปซ่อนไว้ที่ไหน
พ่อพ่อ
แต่ก่อนแต่ไรเจ้าไม่เคยโกหกแม่เลยนะ ไอ้ลูกเลว แล้วแล้วแล้ว ไอ้ลูกไม่รักดี แม่จับได้นะ
พ่อพ่อแม่มาแล้วไปเร็วมาเร็วมาเร็ว
แม่เงือกเจ้ายืนอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวสิ
เร็วเร็วแม่ก็มาแล้ว
เดี๋ยวนางยักษ์จะมาแล้ว
เร็วเร็ว
ท่านยืนอยู่ตรงนี้นะข้า หวังดีต่อท่านท่านยืนอยู่ตรงนี้ท่านอย่าไปไหนเดี๋ยวเราสามคนขอไปก่อน
ทำไมข้าบอกให้นำทางไป ไปทางไหน ลูกหัวข้าไปทางไหน บอกข้ามา ถ้าเจ้าบอกข้ามานะข้าจะจุ๊บจุ๊บให้หนึ่งอัน โอเคปะ เจ้าจะได้โตกว่านี้ไง กินข้าวเยอะๆนำทางข้าไปได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม เงาะ ถามเป็นครั้งสุดท้าย เจ้าจะบอกข้าหรือไม่บอก
ไม่บอก
ไม่บอกใช่ไหม
ยังไงก็ไม่บอก
โอเคถ้าเจ้าไม่บอกงั้นเจ้าก็ตายเลย
อย่าวิ่งหนีแล้วหนี อ่าตายแล้ว
ไม่เหลือเป็นหน้าที่เจ้าตายแล้ว
ตบมือเพื่อนหน่อยค่ะ เอ้า มงแซ่มงแซ่แซ่มงตะลุตุงมงเย่มงแซ่มงแซ่แซ่มงตะลุตุงมงเย่
I M I
แก้วเพคะ นั่นก็แก้วที่สถานกูดีเสาหงนั่นธงประดับยอดเสาเห็นทีพวกเรานั่นคงรอตายข่าวดีเห็นทีพวกเรานั้นคงรอตายข่าวดีเห็นทีพวกเรานั้นคงรอตายข่าวดีเอ้ามงแซ่มงแซ่แซ่มงตะลุตุงมงเย่มงแซ่มงแซ่แซ่มงตะลุตุงมง
ตุ้มตุ้มตุ้ม
โยคีมาแล้ว
พวกเขา
ผ่านมาเห็นว่ามีเรื่องเดือดร้อนโยคีช่วยผ่อนช่วยใครให้อุ่นใจก็แก้วแห่งนี้คือที่พำนักอาศัยพวกเราปลอดภัยนี่นางอยากได้โชคดีพวกเราปลอดภัยนี่นางอยากได้โชคดีพวกเราปลอดภัยนี่นางอยากได้โชคดีเอ้ามงแซ่
แซะแซะมงตะลุงตุงโต
เด็กๆแซ่
โตแซะแซะแซะมงตะลุงตุงโต
เย้ สุดยอด ท่านโยคีข้าน้อยหนีร้อนมาพึ่งเย็นหวังจะขอพึ่งพาที่เกาะแก้วพุทธดานแห่งนี้จนกว่าชีวิตจะวอดวาย
เอาละต่อไปพวกเจ้าไม่ต้องกลัวข้ามีไม้เท้าวิเศษป้องกันนางยักษ์
ถ้างั้นท่านก็เสกคาถาป้องกันให้ฉันสิ
ได้ข้าจะเสกช่วยข้าออกเพียงหน่อย
เอาเจ้าเฮ้ยโอ้ ชูแขนขึ้นมา
รับรองนางยักษ์เข้ามาไม่ได้แน่นอน
เอาละถ้างั้นพวกเรา นะท่านโยคีแล้วแม่ของเจ้าสมุทรเข้ามาได้ไหม
เข้ามาไม่ได้
แม่ข้าเป็นยักษ์นะ
จะยักษ์หรือจะผีสางนางไม้ที่ไหนก็เข้าไม่ได้ทั้งนั้น
โอ้โหถ้างั้นขอบคุณหลวงตากันดีกว่า ขอบคุณพระ
แต่พี่ ออกมาน้องเถอะจากน้องมาตั้งเจ็ดวันน้องคิดถึงเสด็จพี่เหลือเกินอย่าได้ทำร้ายจิตใจน้องเลย
อนิจจาแม่ผีเสื้อเอ๋ยเราต่างชาติต่างตระกูลกันเจ้าเป็นยักษ์จะอยู่ร่วมกันได้กับข้าได้ยังไง
ก็อยู่ด้วยกันได้ตั้งแปดปี แล้วทำไมจะอยู่ต่อไปไม่ได้ฮะ
เออนางยักษ์เอ๋ยหากอะไรท่านเอ่ยเพิ่มพูนภาวนารักษาศีลธรรมอธิษฐานไปวิมานเมืองฟ้า ชาติหน้าเราค่อยเจอกันศรีสมุทรข้าขอไปเป็นเพื่อนตายในวันข้างหน้า
เห็นแก่ตัว โอ๊ยตัวก็จะไป แถมมันจะเอาลูกไปอีกเนี่ยเหรอพ่อรูปงามจิตใจของพวกอ่ะทำด้วยเรื่องอะไรฮะ
เฮ้ยช่วยด้วย
โอ๊ย เสด็จพี่น้องจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะขอเชิญเสด็จพี่กลับไปอยู่ถ้ำกับน้องเถอะ
อย่าไม่อยากเข้ามานะ ช่วยด้วยช่วยด้วย
ได้ถ้างั้นเราจะขอลาตาย แต่ก่อนตาย น้องขอให้มนต์ป้องตนกับศรีสมุทรไว้ก่อน
ศรีสมุทรอย่าปล่อยมือเด็ดขาด
ศรีสมุทร
ไม่เช่นนั้น
ออกมาหาแม่เถอะลูก
คาถาหลวงตาจะเสื่อมสัญญากับพ่ออย่าปล่อยมือ
ศรีสมุทร ออกมาหาแม่เถอะ ไม่ นะ
ศรีสมุทร ว้า เมืองแลดูหน้าน้ำตาไหล กราบลามารดาแล้วว่าไป
อย่าเข้าใกล้ทูนหัวลูกครวนนัก
เมื่อวานนี้
ข้าน้อยไปเหลือ
เรา
มือกระดูกลูกจักหัก
มือกระดูกจาก
ลูกรักลูกก็รู้อยู่ว่า
รักลูกก็รู้ ว่ารักมิใช่จากลืมคุณ
มิใช่จากลืมคุณกรุณาถึงตัวไปใจลูกไม่คงคิดบทผิดเรื่องที่รักมาหาที่เรื่องของโรงพยาบาลมารดาไอ้ใจยา
รุณา รักมา ใส่ยาอยู่ในน้ำให้สำรา
ให้สำราญ
ญ
ท่านโยคี
แม่จ๋า แม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารักไม่ใช่จากลืมคุณ ถึงตัวไปใจลูกก็ยังอยู่ แม่ลูกไปแค่ปีเดียวแล้วลูกจะกลับมา
เห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวเหมือนพ่อไม่ผิด เนี่ยเหรอเลือดในอกของข้า อย่างเงี้ยเหรอคนเป็นลูกสมควรทำกับแม่แบบเนี้ย
โอ้ยจริงแล้วนางยักษ์เอ๋ยการโปรดห่วงใยเถิด ที่ทำไปน่ะมันเป็นเพราะผลกรรมทั้งนั้น
กรรมกรรมอะไรเจ็ดแปดปีที่ผ่านมา กรรมดีที่ข้าทำไว้มันยังไม่เพียงพออีกนะฮะ ข้าถึงได้ถูกลูกทูลหัวทรยศถึงขนาดนี้ฮะ ท่านโยคี ถ้าท่านจะมายุ่งกับเรื่องราวในครอบครัวข้าอีกนะ ข้าจะพาไอ้กบบ้านี่มันราบคาบไปเลย เงือก เงือก
ไปเขาเรียกแล้ว
มันยาสาไถ แต่ตรีจริงๆนะ เสด็จพี่
เสด็จพี่อยู่ไหน
เงือก ไหนบอกว่าต่างชาติต่างตระกูล ร่วมวงไพบูลย์กันไม่ได้ คนกับยักษ์แล้วคนกับอีเงือกมันต่างกันตรงไหนฮะเงือก
เงือกเขาเลือกแล้วจ้ะ
ทำหน้าเศร้าพอเศร้ากดผัวเขาเป็นวัน อ้าว ลืมไปพี่มีข่าวดีมาบอกน้องด้วย
ข่าวดีแล้วไม่บอกตั้งแต่แรกโอ้โห
โอ้ลืม
มีอะไรว่ามานางยักษ์
คือว่า พ่อของน้องจากพ่อแม่ของน้องอะจ้ะ
พ่อของนางเงือก
ใช่ ลงมาอยู่ในท้องคุณพี่ยักษ์เรียบร้อยแล้วค่ะ
เฮ้ย พ่อพี่เงือกอยู่ในท้องถ้างั้นแม่ก็
เย้ Happy birthday to you Happy birthday
เจออยู่
หยุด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 นางเงือกเจ้าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าพ่อ ของเจ้าแม่ของเจ้าอยู่ในท้องนางยักษ์แสดงว่าขอโทษนะพ่อมึงตาย ท่านโยคี ท่านต้องจัดการนางยักษ์ให้กับข้านะ
ได้ข้าจัดการเจ้าเองจัดการมันเอง
ถ้าอยู่ที่นั่นจะทำอะไร มาอีกแล้ว ไอ้ซูมได้ไหมเนี่ย
ต้องเจอนี่
อะไร
ควายธนู
นะ ควายธนู
พวกเจ้าเห็นเหมือนไหมเขาแบบเขาพจมาน
อะไรนะ
เอาละ หนึ่งสองสามจัดการนางยักษ์เลยไป อ้าวจัดการเลย เอาละนางยักษ์เจอแน่ เจอแน่ไปจัดการเลย
ไม่ต้องไปกลัว
ไป ตายแล้วกลัวนางยักษ์จนตาตุ่ยเลย โอเคปรบมือให้กับเพื่อนด้วย ท่านโชคดีท่านใช้
เล่นข้าใช่ไหม เรื่องราวก็เป็นอย่างที่ข้าน้อยเรื่องเอ่ยแม้แต่สักนิดข้าน้อยก็ไม่คิดจะพาครอบครัวของใครมีแต่อีบัตเตอร์ไฟโน้ตบุ๊กที่เป็นตัวการพรากชีวิตพ่อกับแม่ข้าไปเรื่องนี้ท่านโยมทูลตัดสินอย่างไร ก็สุดแล้วแต่ท่านเถิด
เอาล่ะน้องๆจ๋า น้องๆจ๋า ได้เวลาแล้วที่คณะทั้งหลายจะต้องมาตัดสินกันว่าใครกันแน่ที่เป็นคนถูกและใครกันแน่ที่เป็นคนผิด ถ้าอย่างนั้นเรามาฟังความต้องการของสามพ่อแม่ลูกนี้เลย ขอเชิญพระอภัยมณี
น้องๆจ๋า ถามหน่อยคนไม่รักกันอยู่ด้วยกันได้ไหม ข้าพระอภัยมณีไม่ได้รักนางยักษ์เลยเป่าปีอยู่ดีๆถูกนางยักษ์จับไปขังไว้ในถ้ำแล้วก็ทำอะไรก็ไม่รู้ จนเกิดเจ้าสินสมุทรขึ้นมา ตอนนี้สินสมุทรอายุครบแปดขวบแล้วยังไม่เคยไปกรุงรัตนาซิตี้ของข้าเลย และไม่ได้เล่าเรียนหนังสือถามหน่อยคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือคนนั้นก็จะโง่เป็น ข้าไม่ได้พูดเลย เพราะฉะนั้นข้าต้องการอยากจะพาสินสมุทรไปอยู่ที่กรุงรัตนากับข้าส่วนนางยักษ์กลับไปอยู่ในถ้ำเพราะไปมนุษย์ได้ไหม จับมนุษย์กินหมด ใครเห็นด้วยกับข้าเลือกข้าพระอภัยมณีเบอร์หนึ่ง ขอบคุณครับ
เอาล่ะ ฟังความต้องการของพระอภัยมณีมาแล้ว ต่อไปฟังความต้องการของนางยักษ์บ้าง
น้องๆจ๋า ถามหน่อยนะจ๊ะถ้าน้องๆมีแม่แต่น้องๆไม่ได้อยู่กับพ่อน้องๆจะยอมไหม แต่ถ้ามีพ่อแล้วไม่ได้อยู่กับแม่จะยอมไหม ไม่ยอมข้าผู้เป็นแม่ไม่ยอมเหมือนกันข้าจึงอยากให้สมุทรแล้วก็พระอภัยมณีกลับไปอยู่ในถ้ำของข้าดังเดิมเพื่อที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันสามคนพ่อแม่ลูกและเป็นครอบครัวที่อบอุ่น เรื่องเรียนของสินสมุทรนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยข้าผู้เป็นแม่มีวิชาพอที่จะสอนลูกได้ส่วนพ่อมันก็มีวิชาเพลงปี่ก็สอนลูกมันได้ เพื่อนๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงมีพวกเจ้าทั้งหมดนี่ไง เป็นเพื่อนได้ เพราะฉะนั้นความต้องการของข้าก็คือ อยากให้พระภัยมณีแล้วก็ศรีสมุทรกลับไปอยู่ในถ้ำของข้าดังเดิม รักข้าชอบข้าเบอร์สอง
อ้าวต่อไปฟังความต้องการของเจ้าสินสมุทรบ้าง
ขอบคุณใจโยคี พี่พี่จ๋า พี่พี่ ถ้าพี่พี่เลือกความต้องการของของพ่อ น้องหมุดก็ได้ไปอยู่ที่กรุงรัตนา แต่น้องหมุดไม่มีแม่ แต่ถ้าพี่พี่เลือกความต้องการของแม่ น้องหมุดก็ไม่ได้ก็ได้ได้ไปไม่ได้ไปกรุงรัตนา ไม่ได้ไปเรียนหนังสือ และน้องหมุดก็โง่เป็น เอาล่ะ เอาอย่างนี้ พี่ๆเอาความต้องการของน้องหมุดดีกว่า น้องหมุดเนี่ยนะ ต้องการให้พ่อพาแม่ไปอยู่ที่กรุงรัตนาด้วยกัน
นางยักษ์เนี่ยนะ
ทั้งนั้น น้องหมุดจะได้เรียนหนังสือได้พบหน้าปู่หน้าย่า แล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่น ถ้ารักน้องหมุดชอบน้องหมุดเบอร์สามนะจ๊ะ
น้องๆจ๋า เอาล่ะเดี๋ยวมาเลือกกันว่าจะเลือกใครใครเลือกพี่ที่ต้องการอยากให้สินสมุทรไปอยู่ที่กรุงรัตนากับพี่และให้นางยักษ์อยู่ถ้ำยกมือ อ่านับไปแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบแปดสิบคน ไม่ค่อยจะเข้าข้างตัวเองเลย ต่อไปใครเลือกนางยักษ์ที่ต้องการอยากให้กลับไปอยู่ในถ้ำสามคนเลยไม่ต้องไปกรุงรัตนามันแล้ว ยกมือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองร้อยคน
ไม่มีเลย โอ้โห ประเทศไทยจงเจริญ ใครเลือกสินสมุทรต้องการอยากให้พ่อพาแม่ไปอยู่กรุงรัตนาด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูกเลยยกมือ
โอ้โหทั้งประเทศไทยเลย
นับแล้วก็ราวๆหกสิบล้านคน เอาล่ะน้องๆจ๋า ตกลงแล้วปัญหาเรื่องครอบครัวของเจ้าสินสมุทรกับพี่พระอภัยมณีกับนางยักษ์เป็นปัญหาภายในครอบ เกี่ยวกับโยคีไหมเนี่ย ตกลงคนผิดคือใคร คนผิดคือใคร สินสมุทรมันมีปัญหาครอบครัวแล้วมันเอาไปไปด่าพระโยคีมันไม่รู้จะจัดการยังไงมันไปฟ้องพระโยคีพระโยคีไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนั่งเอ๋อเหลืออยู่ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเรามีปัญหาในครอบครัวเราควรที่จะหันหน้ามาคุย ไม่ใช่เอาความทุกข์ของตัวเองไปโยนให้กับคน เอาล่ะเดี๋ยวเรามา ปิดฉากละครพร้อมกันด้วยเพลงปิดฉากละคร อ่ะสินสมุทรพร้อมยัง อ่ะพวกเราเตรียมตัวปรบมือเข้ากับจังหวะละครเอาละ one two one two three four ละครเพื่อจะย้อนดูตัวเรา ละครคือเราเราคือละคร มาดูละครเพื่อสะท้อนชีวิตคน เพราะชีวิตคนนั้นคือ
ละคร
มาดูละครเวทีดูอะไรดูอะไร
ดูพระอภัยมานี
ว่าชีวิตนี้ดูดีๆคือชีวิตที่วกวนดูความเป็นคนคือดูละครรอบ
ทาง
ละครเพื่อจะย้อนดูตัวเราร้องได้ร้องได้ละครคือเราเราคือ
ละคร
มาดูละครเพื่อสะท้อนชีวิตคน เพราะชีวิตคนนั้นคือ
ละคร
ดูละครเวทีดูอะไร
ดูพระอภัยมานี
ว่าชีวิตนี้ดูดีๆคือชีวิตที่วกวนดูความเป็นคนคือดูละคร คนคือละคร และละคร
คือ อะไร ชีวิต เราว้าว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 
ขอบคุณครับ เด็กๆจ๋า
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ทีละคนทีละคน
จุ๊จุ๊ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่เฟิร์นนะคะ เรียนอยู่ชั้นม ห้า มาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ปรบมือ
สวัสดีครับพี่ชื่อเบลครับมาจากสระบุรีอยู่เชียงใหม่ครับ
พี่เบลมห้า
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่การนะคะ มาจากจังหวัดสระบุรีจบชั้นม หก แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่แนนนะคะ เรียนอยู่ชั้นม สี่ อยู่จังหวัดกรุงเทพค่ะ
สวัสดีครับพี่สอนนะครับเรียนจบแล้วครับ จบชีวิตเลย โอเค น้องๆคนไหนมีเฟซบุ๊กยกมือให้ดูหน่อย เอามือลง พวกพี่คณะละครมรดกใหม่นะครับทำเฟซบุ๊กขึ้นมาเพื่อที่จะ ไว้คุยกับน้องๆนักเรียนที่ดูละคร ว้าว